สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับสอาด Channel ค่ะ ก่อนที่จะไปรับข้อมูลกันนะคะ ขอฝากให้ทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ ถ้าท่านใดรับชมช่องของเราอยู่แล้ว ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ที่ติดตามช่องของเรา วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กลับมาพบกับข้อมูลของเหรียญ1 บาท 3 เหรียญ 3 พศกันนะคะ ขอบอกเลยค่ะ ว่าสุดยอดของเหรียญ1 บาทจริงๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดของเหรียญ1 บาทกันนะคะ เหรียญ1 บาท เหรียญกระสาบโลหะสีขาว วงขอบนอกเป็นเฟืองหยาบ ลวดลายด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะทรงกลม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะคะ กลางเหรียญเป็นรูปพระศรีรัตนเจดีย์นะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ เหรียญ1 บาทนะคะ ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ มีอยู่2แบบค่ะ แบบที่1แบบช่อฟ้าสั้น แบบที่2แบบช่อฟ้ายาวค่ะ คลิปนี้จะนำเหรียญ1 บาท 3 ปี 3 พศ มาบอกข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ให้ทราบกันนะคะ เริ่มจากเหรียญ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2532 แต่ถ้าใครมีเหรียญบาทปีนี้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วจะเห็นความแตกต่างของ 3 เหรียญนี้นะคะ เหรียญ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2532 เป็นแบบช่อฟ้าสั้นค่ะ เหรียญปีพศนี้ลวดลายความชัดเจนอยู่ที่ฐานเจดีย์ ต่อไปค่ะ เหรียญ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2534 แบบช่อฟ้าสั้นเหมือนกันนะคะ ความเด่นชัดอยู่ที่ช่อฟ้าค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมาก แต่ละเหรียญ ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูสุดยอดของเหรียญ 1 บาทที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็คือปีพุทธศักราช 2540 ค่ะ เป็นแบบช่อฟ้ายาว เหรียญนี้มีลวดลายเด่นชัดทั้งช่อฟ้าและฐานเจดีย์ค่ะ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบและสวยงามมาก และก็นี่ก็คือความแตกต่าง นี่ก็คือความแตกต่างของเหรียญ 1 บาท 3 ปี 3 พศนะคะ นอกจากจะมีลวดลายที่ชัดเจนและมีราคาและยอดการผลิตที่แตกต่างกันแล้วนะคะ การซื้อขายของเหรียญก็เช่นกันค่ะ เหรียญต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ บางเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ก็จะมีรอยขีดข่วน รอยขนแมว ขอบเหรียญบิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เรามาถึงจุดสำคัญกันแล้วค่ะ นั่นก็คือราคาของเหรียญ 1 บาทค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า 1 บาท 3 ปี 3 พศนี้เหรียญไหนจะราคาเยอะกว่ากันนะคะ เริ่มที่ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2532 ยอดการผลิตอยู่ที่ 466,684,000 เหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ 30 บาทต่อเหรียญค่ะ เหรียญ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2534 ยอดการผลิตอยู่ที่ 329,946,380 เหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ 30 บาทต่อเหรียญค่ะ และนี่ก็คือจุดสุดยอดของเหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2540 แบบช่อฟ้ายาว ยอดการผลิตอยู่ที่ 350,660,600 เหรียญค่ะ ฟังดีๆนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 40 บาทต่อเหรียญค่ะ ทั้ง 3 เหรียญนี้นะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมค่ะ นี่ก็คือข้อมูลของเหรียญ 1 บาท 3 ปี 3 พศนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการซื้อขายต้องมีความพอใจทั้งสองฝ่ายค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ